แพ้ใจ น้องไข่นุ้ยก็มาสวัสดีบ่าวน้อยวาวาก็พี่ไข่พี่ไข่สวัสดีค่ะ น้องออนก็ใช่พี่สุ บางวันเหนื่อยสมอง มากค่ะ สู้ๆกันทุกคนเนาะสู้ๆสู้ๆกันทุกคนเด้อสู้กันไป เออผู้ใดปังก็ดีใจนะผู้ใดบ่ปังก็บ่เป็นหยัง อันคอยตืบไปคือไส้เดือนนี่แหม กระดึบกระดึบไปกระดึบไปคือไส้เดือนนี่เนาะ ดี ดีกว่าเราไม่ทำอะไร เราอยู่เฉยๆเราก็ไม่ได้อะไร ได้คลิปละเซน10คลิปก็10เซนขยันทำขยันทำวันหนึ่งเห็นเขาบอกว่าบางคนลง10คลิปก็ยังมีลงไปเลย เออ ลงไปโหลดมันต้องมีคนเบิ่งอยู่หั่นล่ะ เออ10คลิป ถ้าตีละคลิปละเส้น10คลิปก็10เส้นเนาะ100คลิปก็100คลิปก็ได้เหรียญแม่นบ่ถูกบ่ ปลอบใจเจ้าของนำล่ะว่าที่เว้านี่ <laughs> น้องวาวาก็แบบบ่าวน้อยสวัสดีจ้า บ่าวน้อยขมวนก็สวัสดี เนวดา ผู้ท่านรู้จักกันก็จับไม้จับมือกันเด้อผู้ใดก็ได้มีลูกกุญแจกันทุกคนเนาะไปหากันง่ายๆกดเข้าไปมองหน้าโลดจ้า ไปฮอดบ้านกักเลย บ่าวน้อยสวัสดีจ้าจากน้องออนวาวาก็พี่เนวดาสวัสดีค่ะ บ่าวน้อยก็ให้หัวใจกอดๆมาเนาะค่ะเนาะบ่าวแอดก็บอก แม่สุนะผมไปฟังเพลง กับแม่สุ ตลอดเป็นเพื่อน กรีดยางผมแต่ผมไม่อยาก ทักเพราะว่ากรีดยาง มัน เหมือน เมื่อคืน มันต้อง ทักก็เลยพิมพ์ตลอด ได้ทัก เข้าใจเข้าใจเนาะบางทีก็คือเว้ากันแบบตรงๆก็คือแม่ล่ะทุกมื้อนี้เนาะ แบบ ใส่ โทรศัพท์ไปเนาะ คือต้อง คันหูบ่มีอิหยังนี่คือจั่งมันเป็นอิหยังแปลกๆคือต้องมีอิหยังฟังอยู่ในหูตลอด ขอบใจเด้อบ่าวแอดขอบใจขอบใจหลายๆจ้ะน้องออนก็บอกน้องวาวาสวัสดีค่ะวาวาก็บอกว่าพี่ก้าวตะวันสวัสดีนะคะ บ่าว น้อยขมวลก็ให้แว่นตามาโอ้ยมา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 อยากได้อยู่ เอ้าผู้ใดนี่ นั่นมาอีกแล้วอ่านสาหลายเห็นบ่ ขอบใจลูกนงขอบใจลูกนงสวัสดีจ้าแม่ซูจ้ะวาวาก็เป็นกำลังใจพี่สุ และทุกท่านนะคะจากน้องวาวาเนาะค่ะเนาะบ่าวน้อยขมวลก็สวัสดีน้องนง บ่าวแอดกลับมาอีกแล้ว บ้านเนาะ นมเยอะมากเลย ทำ ทำก็ปัง จะผ่านอีกแล้วใช่ไหมเออใช่ใช่ใช่ ผ่านไม่ผ่านก็กดตัวเอสได้แล้วอ่ะ ไอเพราะว่า3,000 3,000กับ ไอ้3,000นี่ก็กดตัวเอสได้แล้วเนาะเออ คือน้องยื่นไปแล้วมีตัวเอสมาแล้ว ฝ้ายมัดรวม น้องนม น้องนมทุกๆบ้านจ้าอันเบาแอด ลูกเบาแอดบอกสวัสดีค่ะพี่บ่าวน้อยคำม้วน จากลูกนงนะคะสวัสดีจ้าอันนี้ น้องบ่าว คำ บ่าวคำน้อย จากน้องบัวเนาะค่ะวาวาก็บอกว่า พี่น้องนงสวัสดีจ้า อันเดียว ลุงนงก็สวัสดีพี่บ่าวแอดสวัสดีค่ะพี่วาวาจากลุงนงเนาะ อยากมีเมีย อรุณสวัสดิ์เนาะค่ะพี่ มาดามสุ ฝันดีครับประสันเอา ฝันดีจังเลยยังว่าท่านได้นอนอยู่ สวัสดีแม่บัววาวาก็บอกสาวอุทัยสวัสดีค่ะ บ่าวแอดก็อยากมีเมียสวัสดีมีสุขครับ ลูกนงก็บอกสวัสดี จ้าพ่อสะดาวเอาพ่อสะดาวมาสบอกคือว่าท่านได้เห็นว่าท่านได้ฮอด วาวาก็อยากมีเมีย สวัสดีค่ะ อยากมีเมียก็สวัสดี มาดามบัวดีครับ ลูกเก้าก็บอก พี่สะเดาดีจ้า อยากมีเมียก็